เนี่ยนะ TikTok เมื่อวานฉันเพิ่งเห็นคลิปไอเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเค้ก หมาใครอะนุ่นน่ารักจังเลย เอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าเห็นมันวิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย ตัวมันยังเล็กอยู่เลยนะ หานมให้มันกินดีกว่าไหม
เดี๋ยวก่อน เธอรู้เหรอว่านมเนี่ยจะปลอดภัยไม่มีอะไรปนเปื้อน ถ้าน้องกินเข้าไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
โหจริงจังอะแล้วจะทำไงเลยทีนี้
ไม่เป็นไร เรื่องนี้มีทางออก
และนี่คือชุดทดสอบยาปฏิชีวนะตกค้าง ขั้นตอนแรกนำตัวอย่างนมที่ต้องการตรวจสอบมาปริมาณ 0.1 มิลลิลิตร ใส่ลงในชุดทดสอบยาปฏิชีวนะ นำไปบ่มในเครื่อง Hot Air Oven เป็นเวลา 3 ชั่วโมง เมื่อครบ 3 ชั่วโมงแล้วก็นำมาอ่านผล และนี่คือผลของการใช้เครื่องตรวจยาปฏิชีวนะ หากผลออกมาเป็นสีม่วง แปลว่านมของเราไม่สะอาด มีสารปนเปื้อน ไม่สามารถดื่มได้ แต่ถ้านมของเรามีผลออกมาเป็นสีเหลือง แปลว่าสะอาดไม่มีสารปนเปื้อน น้องหมาของเราดื่มได้เพราะปลอดภัย เท่านี้ก็ได้นมสะอาดสะอาดให้น้องกินแล้วนะ
เย้กินเยอะๆนะ
น่ารักเนาะ
หมาเหรอ
เธออะ
เก่งจังช่างทำได้